สวัสดีค่ะ จะทำการบันทึกรายการนะคะ วันที่ 28 มกราคมนะคะ จากโจทย์จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์เป็นเงินสด โดยบันทึกรายการเมนูลงที่รายวัน ดังนี้ จ่ายค่าน้ำประปา ได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงิน เลขที่ 1287 เป็นเงิน 2,100 บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% จ่ายค่าไฟฟ้าได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงิน เลขที่ 8982 เป็นเงิน 3,100 บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% จ่ายค่าโทรศัพท์ได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินเลขที่ 3894 เป็นเงิน 1,200 บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม เวท 7% นะคะ เราจะทำการบันทึกโดยการเข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ กดปุ่ม Workflow ค่ะ ลงมาที่รายการ ลงมาที่ ลงรายวันค่ะ กดเลือกค่ะ เราจะเลือก PC นะคะ กดปุ่มโอเคค่ะ กดปุ่มเพิ่มค่ะ เราจะทำการบันทึกบัญชีเป็นวันที่ 28 01 54 นะคะ รายละเอียดนะคะ เราจะใส่เป็นวันที่เป็น จ่ายค่า น้ำ จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์นะคะ กด F7 ลิงก์ค่ะ กดเพิ่มค่ะ เราจะเลือก PINV_prod นะคะ ใบส่งของครับ ใบกำกับภาษีสด สินเชื่อนะคะ ซื้อกับขีดซื้อมาขายค่ะ กดเลือกค่ะ ประเภทเอกสารนะคะ เราจะใส่จุด enter ค่ะ เลือก BR ค่ะ ถัดไปนะคะ เลขที่เอกสารอ้างอิงนะคะ เราจะใส่เลขที่ 1287 ค่ะ ถัดลงมานะคะ เจ้าหนี้นะคะ เราใส่จุด enter ค่ะ เราจะเลือก SR เจ้าหนี้สาขาบำรุงกระโทกนะคะ ด้วยค่ะ ถัดลงมาค่ะ เราจะแก้ไขรายละเอียดนะคะ โดยพิมพ์คำว่า ค่าน้ำทับการประปานครหลวงค่ะ ถัดมานะคะ เราจะใส่ยอดเงินก่อนแวตนะคะ 2,100 บาท ประเภทนะคะ เราใส่จุด enter ค่ะ กดบันทึกค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะบันทึกค่าไฟค่ะ กดปุ่มเพิ่มค่ะ เลือก PINV_PROD นะคะ กดเลือกค่ะ ประเภทเอกสารนะคะ เราจะใส่จุด enter ค่ะ เลือก DR ค่ะ ถัดไปนะคะ เล่มเอกสารอ้างอิงนะคะ เราจะใส่เป็น 8982 ค่ะ ถัดมานะคะ เจ้าหนี้นะคะ เราใส่จุด enter ค่ะ เราจะเลือก SR เจ้าหนี้สาธารณูปโภคนะคะ กดแยกค่ะ ถัดลงมานะคะ เราจะแก้ไขรายละเอียดออกรายงานภาษีนะคะ เป็นค่าไฟทับการไฟฟ้านครหลวงค่ะ ถัดลงมานะคะ ยอดเงินก่อนแวตนะคะ เราจะใส่ 3,100 บาท ถัดไปนะคะ ประเภทเราใส่จุด enter นะคะ เราจะเลือกช่อง1 VAT 7% นะคะ แล้วก็กด Exit บันทึกค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะบันทึกค่าโทรศัพท์นะคะ กดบวกเพิ่มค่ะ เราจะเลือกรายการใบส่งของทับใบกำกับภาษีจุดซื้อธุรกิจบริการนะคะ PINVC_TSERV นะคะ กดเลือกค่ะ ประเภทเอกสารเราใส่จุด enter นะคะ เราเลือก BU ค่ะ ถัดไปนะคะ เล่มเอกสารอ้างอิงนะคะ เราจะใส่ 3894 ค่ะ ถัดไปนะคะ เจ้าหนี้นะคะ เราจะใส่จุด Enter ค่ะ เราเลือก SR ค่ะ กด Yes ค่ะ ถัดไปนะคะ รายละเอียดออกรายการภาษีนะคะ เราจะแก้ไขเป็นค่าโทรศัพท์ค่ะ ถัดไปนะคะ ยอดเงินก่อนแวตนะคะ เราจะใส่เป็น 2,100 บาทค่ะ ขอโทษค่ะ จะใส่เป็น 1,200 บาทค่ะ ถัดไปนะคะ ประเภทเราจะจุด Enter นะคะ เลือกแวต 7% ค่ะ กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะกดปุ่ม Voucher นะคะ เพื่อทำรายการบันทึกค่ะ บันทึกค่ะ เราจะพิมพ์ข้อมูลนะคะ ชื่อบัญชีนะคะ 1 ค่าน้ำนะคะ Enter นะคะ เลือกค่าน้ำประปาค่ะ จำนวนเดบิตนะคะ 2,100 บาทค่ะ ถัดไปนะคะ ค่าไฟฟ้า Enter นะคะ เลือกค่าไฟฟ้านะคะ จำนวนเดบิตนะคะ 3,100 บาทค่ะ ถัดไปนะคะ ค่าโทรศัพท์ค่ะ Enter ค่ะ เลือกค่าโทรศัพท์นะคะ เป็น 1,200 บาทค่ะ ถัดไปนะคะ เราจะใส่คำว่าภาษีซื้อค่ะ Enter ค่ะ เลือกภาษีซื้อค่ะ เป็น 448 บาทค่ะ ถัดไปนะคะ เราจะใส่คำว่าภาษีซื้อค่ะ ภาษีจ่ายค่ะ เราจะเลือกภาษีหัก ณ ที่จ่ายนะคะ ภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่ายค่ะ เลือก เราจะลงฝั่งเดบิตนะคะจำนวน 36 บาท ถัดไปนะคะ เราจะใส่คำว่าเงินสดค่ะ เป็นจำนวนเงิน 6,802 บาทค่ะ เราก็กดปุ่มบันทึกค่ะ กด Yes ค่ะ กดออกค่ะ เราบันทึกเรียบร้อยนะคะ